เข้าแล้วออกไม่ได้
อาจารย์เนี่ยการนมัสการกลับ
ไม่มีใคร
โต้งย้ายขึ้นมาอยู่แล้วค่ะ
ฮะ
โต้ง ฟ้าหนาวไหมคะท่าน
ฮะ
หนาวไหมคะพายุนี้
ไม่หนาวหรอกอาตมาเป็นคนทนหนาว
ไปไหน
ไม่ค่อยทนร้อน ทนหนาวไม่ค่อยทนร้อน หนาวพอได้
โอ้นี่ไปเป็นเรือได้เลย
แล้วแล้วผออยู่แถวไหนอ่ะ
พออยู่พิโลกครับ
เหรอ
กลับมาเมื่อวาน
อ๋อ ไปพิโลกเหรอ พายุก็ไปเข้าที่นู่นกัน
ครับ
อ๋อ มันไปเข้าห้องนี้เหรอ ไปเข้าห้องนี้เหรอ
แล้วงูกัดตาย
ที่เห็น
อนาคอนด้าอยู่ในห้องนั้นเต็มหมด ห้องนี้เลี้ยงอนาคอนด้าห้องนี้ โอ้ยเข้าไปงูกัดตายเลยเนี่ยโอ้ รก น่าดูเลย
อ๋อ
โทรศัพท์ไม่ทัน กระดาษชำระตกน้ำ
เศรษฐีนับเงิน
เขาทิ้งแล้ว
กระดาษชำระ
ตกน้ำแล้ว
เมื่อกี้ค่ะตรงลงภูเขามาตรงนี้ใช่ไหมคะ ท่านสิขาเดินมาเนี่ยเดินเดินตามมา เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวจะเดินจะเดินลุยไปก่อนว่าเผื่อมันมีอะไรท่านจะได้เดินตามปรากฏว่าเดินลงไปเจมหล่นตุ้มลงไปเลย ทั้งตัวเลย
เป็นท่อระบายน้ำว่ะ
โอ้ย
ก็ก็ลงลงไปเลย
มันลึกอ่ะ
ค่ะคือมองไม่เห็นไงคะว่าคือรู้แต่ว่าน้ำท่วมแล้วก็เลยว่า
ตรงนั้นมันเป็นหลุม
เฮาหรือว่าข้างล่าง
ภูเฮาตรงทางลงทางลาดตรง
ทางละอ๋อ
โอ้ยตรงนั้นมันมีหลุม
มันไอ้นั่นอยู่แล้ว เมื่อเช้ามาคิดจะไปงานแต่ว่ากลัวกลัวแบบเนี้ย
ดีว่าท่านติดขาท่านก็เหมือนเล็งๆอยู่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเจมว่าเดี๋ยวผมเดินไปก่อนอะไรเงี้ย ไม่งั้นท่านติดขาลงทั้งตัวแน่เลย
แล้วโทรศัพท์ไม่จริงอ่ะ
ตอนนี้ก็เอากล้องอะไรออกมาอยู่
เหรอโอ้ย
โอ้ยของไม่เสียไปหายบริษัทก็เจ๊งนะ
คิดว่าจะมีอะไร
ของมันต้องเสียต้องหาย
มันไม่มีอะไรไงเป็นหลุม
นี่ไงก็คล้ายๆกัน
อันนี้ม่อนเติร์ดแล้วก็
ไม่ไม่อันนี้อันนี้มันจะใหญ่กว่า
อันนี้เรามาตั้งแต่ชุมนุมสวนลุมนะคะ
อันนี้ไม่นั่นไอ้นั่นมันใหญ่กว่า
อันนี้ง่ายค่ะสวน
ดีดขึ้นมาก็ได้มุ้งดีด
ค่ะ เก็บมาตั้งแต่ตอนที่เขาบริจาค
เก็บพอเก็บมันก็เป็นแผ่น
ๆเนี่ยค่ะเลยสองหลังเต็ม standby เลย ให้มาท่านดู
มุ้งดีดเหมือนเต็นท์ดีด
ง่ายมากเลย
เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็
แค่นี้เอง
กางมาแล้วก็ดีดมันก็เป็นกาง
เป็นแบบนั้นนะโอ้
ง่ายมาก
อันนี้ตั้งแต่สวนลุม
อันนี้เปิดมาเป็นเรือเลยป่ะ
อันนี้หลังคาแหละ
เนี่ยเปิดออกมาเป็นเรือพายตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ติดรถ
ฮะ
แหลกหลังคารถเอ ของพี่ปุ๊กอันเก่า
ได้สองลำไง ได้เรือสองลำ
ติดเครื่องเลย
บนน้ำก็
ติดเครื่องเล็กๆอ่ะ
เปิดออกมาได้เรือสองลำ
ของเวียดนามไม่ได้มันเป็นในนั้นเลย
กระบุงเป็นกระบุง กระบุงใหญ่
ฮะ
ออดแอดออดแอดอีดอูด ออดแอดอีดอูดอาดโอด
นะครับ นะครับ
อะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่ เขาเรียกไบค์
รถสะเทินน้ำสะเทินบก
รถมอเตอร์ไซค์นะ
ลงน้ำได้
นี่นี่นี่ อยู่บนบกนะ นี่ลงน้ำวิ่งชิวเลยอ่ะ นี่นี่นี่ขึ้นขึ้นขึ้นกำลังขึ้นบก นี่ เอาไหมครับเอาไหมครับเหมาะเหมาะกับบ้านลาด
เยี่ยมเลย
ให้ต่อดิให้พวกสุวรรณต่อมาสักลำหนึ่ง
โอ้เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เอาดัตลอย
ระวังด้วยนะคะน้ำ
ศูนย์อพยพ
หรืออพยพแก้ว เฮ้ยแก้วอพยพ
ตกใจหมดเลยมองเหมือนว่าครูโดนประคองปีก
แก้วอพยพ
ท่านคะ
เขมร
เนี่ยค่ะท่านมาอยู่ห้องพระธรรมเนี่ยค่ะยาย
ฮะ
โอ้โห
อะไร
ยายทำเสียงค่ะ
ยายทำเสียง
ใครช่วยท่านตอนนี้
พ่อตันเหรอ โอ้ยทำไมไม่ขึ้นลิฟต์มา
ลิฟต์มันมันเก็บของ
ใครช่วยแล้วท่าน
เดี๋ยวให้อาคุณงานจะไม่ช่วยยกในของหนัก
โอ้ยทำเก่ง ลิฟต์มันขึ้นได้อยู่
ไม่ได้ยกเนี่ย
เป็นมดหาม
ถ้าใส่ลิฟต์แล้วมันไม่ได้ยกถ้ายกแล้วมันต้องใส่ลิฟต์
มัน
ไปทำครัวก็จะขี่เรือมา
อย่าป้อมมานอน
พอ อยู่ก็ตกใจนึกว่าหลวงปู่เกิดอุบัติเหตุอะไรประคองปีกก็เลยพากันไปดู
บิดแต่เฉย
ไม่ ไม่เขาไอ้นี่ไงหลวงปู่มาหลวงปู่มาตกใจ ปู่มา
ลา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 มังลามังลามังลา
โปรตีน
โปรตีน
เด็กไม่เอา
ของเด็กนักเรียนเด็ก
เด็กไม่เอา
เหลือจากเด็กเอาไปนี่กลับบ้าน
เด็กไม่เอาเด็กเขาสละ
ฮะ
เด็กเขาสละ
โปรตีนแผ่น
ทำไมอ่ะ บ่แซ่บ
กรอบนะเนี่ยเอาไปกิน
เฮ้ย
เพราะ
เป็นขนมครับ
เดี๋ยวไปก็ไม่ได้กิน ดูสเต็กไม่ได้
โอ้มันมันเลือกกินไว้คนพวก เด็กอโศก
เหนือขวางข้าง
เขากลับบ้านบางทีเขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำไม่ได้กิน
เลือกกิน
โอ้ยสู้นี่ไม่ได้นี่เก่งกว่าเนี่ย
คนพิเศษค่ะคนพิเศษค่ะ คุณยายครับทำคนพิเศษ
เย็นนะ
แม่งามมีเรือทองแบก
เป็นคนพิเศษพิเศษ
โอ้ยแกมีตั้งนานแล้วแกก็พายไปพายมาเนี่ย
เด็กสบายมากจะอยู่มาหลายปีแล้ว
เรือทองแบง เป็นนานแล้วเรือทองแบงแกก็มาเคาะเรียกลูกแก เดี๋ยวนี้ลูกมันหนีหมดแล้ว
แต่ก่อนเลี้ยง ปลาปลาหนีหมดลูกหนีหมด
ตั้งติดกับมาก
เพราะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกได้เดี๋ยวนี้เขาเป่ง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 
แดนแดนนอนไหนครับ
มาช่วยเขาขนของขึ้นมาชั้นสองชั้นสาม
โอ้ ไม่เป็นไร มีน้ำโอ้ยไม่ไม่เอาเอาวิ่งได้ทั้งน้ำทั้งบกสิ ลงน้ำกูวิ่งพูดเลยโอ้ยเว้ยมอเตอร์ไซค์แบบใหม่ วิ่งได้ทั้งบนน้ำบนบก
อันนี้ต้องยกหนีน้ำ <laughs> รุ่นเก่า
ทีหลังต้องออกแบบให้มันที่มีอุปกรณ์ให้มันสะเทินน้ำสะเทินบก
นี่เขาบอกเมื่อ
ว่าต้องยกหนีกันทุกปี
เออ
ไปหารถที่มันวิ่งในน้ำในบกได้อ่ะ
วิ่งในน้ำบนบกได้พร้อมเลย
คุณไทย
ครับ งั้นนายกกันทุกปี
รถที่มันรถวิ่งในน้ำก็ได้ในบก
น้ำท่วม
โอ้ยนี่จอแล้วเว้ย
ก็ได้
เอาแบบวิ่งถึงชั้นสี่ได้เลยนะ
โอ้ยท่วมสิงซะเนาะ เออสิงถึงน้ำท่วมแล้วสิงเนี่ย
ย้ายจากตรงนี้ไปอีกนะเนี่ย
คุณน่ะมอมออยู่นี่เว้ยโอ้ยน้อยเดียวเว้ยเนี่ยมอ
มาจ่อแล้วน้องน้ำมาจ่อ
อยู่มอมอนี่เว้ยโอ้ย
มาจ่อเฮินศูนย์ละ
โอ้ย
อันนั้นขับไปยัง
นี่เก่งไหมเก่งไหม้
โอ ยายอะไรยายไข่ขาวเหรอ
เอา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 
โอ้
โอ้เก่งไหม
ยังคล่องเลยอ่ะโห ยายไข่ขาวคล่องตัวดี
พ่อครับพ่อครับ
โอ้
ทั้งหน้าทั้งหลัง
โอ้
ทีมงาน
ลูกแม่น้ำไหนคะเนี่ยคล่องค่ะ
โอ้
ตัวนะคะเดี๋ยว ไม่บอกว่าเป็นลูกแม่น้ำไหนทำไมคล่องอย่างนี้
เอาล็อกกุญแจนะระวังเรือหาย เรือหายนะไม่
ใจสั่งมาครับพ่อ
อะ
ใจบันดาลแรง
เออ
กราบครับ
เอา
แข็งแรงทั้งนั้นเลย
โอ้ย
เช้านี้ไปทำตลาดเสร็จแล้วนะคะยกของโรงงานน้ำดื่มกับสมุนไพรเรียบร้อยแล้วค่ะมีมีกองทัพผู้ชายทั้งนั้นเลย
เหรอ อ่ากองทัพกองทัพ
ไปแล้ว ขึ้นชั้นสามเลยค่ะ ชั้นสามเลย
หลวงพ่อมือม่าน
อันเลยที่ชั้นสามเนี่ย
หลวงพ่อไปไหนครับ
นี่แหละดูช่วยงานกัน
โอ้โห
อาสิงจะอาบน้ำมันเนี่ย
จับสิงให้ว่ายน้ำ
สิงตั้งแต่สร้างมามันยังไม่ได้อาบน้ำเลย
โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยเรียกน้ำมาอาบเพื่อไง โอ้ย
เอากล้องมาถ่ายเอากล้องเลยเขา ไปไปตันตันนะเพราะท่านต้องลุยน้ำ
ฮะ
ต้องลุยน้ำ
ลุยแล้วเหรอหน้าบอน
ค่ะลงถนนค่ะลุยแล้ว
เดือนเดือนศูนย์นี่คิดว่าพรุ่งนี้คงจะ
ไม่เหลือแน่เลย
ห่าง
ฝนตกอย่างนี้นะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเสร็จไม่เหลือ
บวรห่างเม็ดหนึ่ง
โอ้ยมาเหยียบเหยียบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะไม่ได้เหยียบแล้ว เหยียบเหยียบก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้เหยียบ
เนี่ยห้องน้ำเต็มไปหมดเลย
เข้าแล้ว
โอ้ย
ท่วมเต็ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเรือมาจอดได้ ท่าเรือ ท่าเรือใหม่ ต้นไม้ ต้นไม้จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยว ไม่รอดแล้วเนี่ยต้นไม้
โน่นเจอพายุเมื่อคืน หมดเลย
อะไร
นั่นไง
ต้นในนี่
อมพุทธ
พุทธาน
อันนี้ต้นไม้ล้ม ดินมันไม่นี่ดินอ่อน ล้ม ล้มมาแรงๆ
ตรงยาวศีรษะทำมาเยอะค่ะ
โอ้นี่เต็มเลยน้ำ ถนนเต็มเลยน้ำ
อืม
โอ้
มาถึงนี้แล้วเนี่ย ขึ้นอยู่นี้แล้ว
ก็เห็นจริงย้ายไปอยู่ข้างบนแล้ว
ลงมาแล้วย้ายกลับแล้ว
ย้ายไหน ย้ายกลับไปไหนแล้วมั้งย้ายไปอยู่บวร
ย้ายไปไหนนะไปบวร
อยู่บวร
บวรตัวบวรเดี๋ยวจะขยับอีก
บวรนี่มันมันนั่นเรือไง
เหรอ
เมื่อวานมันมีที่กินที่อยู่พร้อม อันนี้มันต้องเดินลุยน้ำ <laughs> ไม่กิน
ก็เอาสะพานมา
เด็กก็ย้ายสะพานพวกนั้นมามาอยู่ตรงนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยังกระเทินกระเทิน
เนี่ยย้ายพวกสะพานพวกนั้นมาอยู่
เพราะว่าเรามีช่องให้ให้เรือวิ่ง
เดินไปบวรเดิน
ป
ผ่านได้
ไปอะไรได้ได้
ีปีนี้จะสะดวกขึ้นเพราะมีภูเขาเชื่อม จากตรงนี้ไปภูเขาจากภูเขาไปตัดหน้าบวร สะพานไม่ต้องยาว
อ๋อสะพานมาถึงภูเขา
เนี่ยเนี่ยเป็นเพียงแค่ลาดเป็นเม็ด
จ๊ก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 อยู่ไหน
ช่องแคบเนี่ย
สองช่วง
น้ำท่วมน้ำท่วมไม่เกี่ยวเลยนะ
ก็ท่วมเราตะโบ
อัดโธ่พวกนี้เนี่ย เขาน้ำท่วมกันไม่เกี่ยวเลย
ต้องคอยยกทีละขั้น
เอามันลากได้
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ลากเอา
อีกอันนึงก็ถ้าไปก็คือทางขึ้นผาแดง
จ๊ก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  มันจีบกันนั่นน่ะ
นกนกบ่นมา
เออ
เนี่ย ลงไปแถวตรงป้ายหน้าบวร
ห้องน้ำ
ปฐมโศกพูดเลย
ผมมาแล้ว
เนี่ยของปฐมโศกเนี่ย
ครับ เรือของ ผสม โดนหมดแล้วเนี่ยของเราไม่เหลือแล้วนะ เราเรือ
<laughs>
อยากกินไว้ไว้ที่ที่แปลงนี้เราไปถามเนี่ยทำใหม่เลย
คายักเรือแคนู
โอ้ยแกก็ขายแกงกอยู่ในแกไม่เดือดร้อนเงินถ้าแกเดือดร้อนเมื่อไหร่แกก็ขาย
ทางรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
แกไม่เดือดร้อน แกไม่เดือดร้อนแกก็ไม่ขาย
อันนี้เดินขึ้นได้นะ เดินข้ามปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น
ไปตรงนี้ที่ไปไปไหม
บวร ตึก
อ๋อ
ยังได้อยู่
ค่ะว่าเดี๋ยวไปดูหน้าต่าง
แต่รถ <laughs> รถแบ็คโฮอ่ะ คันจิ๋วอ่ะ
จมแล้วเจอร้อยน่ะแม่แม่โคน้อยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเออ
อุ้มไปไหน
ลูกน้องคือเมฆยก
โอ้โห
รถกี่ตัน ไม่ไม่ไม่
นี่ฮะรถแบ็คโฮเนี่ยฮะ
ไม่ถึงตันหรอมั้ง
แต่มันไม่มีที่ยก
ไม่ต้องทำอะไรไม่จมล็อก
มันมันมันไม่มี
ไม้สอด
มันสูงอยู่ตรงนี้
ของไม้สอดครับ
เอาไม้สอดหามเลย
ทีมงาน ไปไม่ได้
เอ้ยบนนี้บ่เฮ้ยนี่สองสามตัวเนี่ย
นู่นไงมันมีสะพานข้ามนู้น ไปเขื่อนนะ
โอ้ยมันเป็นฟุตบอลอยู่หันหน้าตัวนั้นน่ะ
ขึ้นนี่ก็ได้ขึ้น
บนนี้เลย
ขึ้นนี่ก็ได้ครับ ขึ้นนี่ก็ได้
เออ
นี่ปลาวาฬลอยน้ำแล้วนะคะ
โอ้ ระวังไว้นะ โอ้ยโอ้ย
ยังไม่ลื่น เดี๋ยวปีหน้าจะลื่นแล้ว
หมวกใครหล่นแล้ว
โอ้โหเล่นน้ำเบอร์ฮิปโป ฮิปโปโปเทมัส
แมวน้ำ
เย็นนี้ถ้าพ่อพ่อครูสบายสบายนี่พวกเราบอกนิมนต์พระเทศน์ชั่วโมงก็ได้
เย็นนี้
พรุ่งนี้วันตัดสินนะ
อ๋อเหตุการเมืองเหรอโอ้ยชั่วโมงจะอยู่แล้ว
ตอนนี้สุกรออยู่
ดูเหมือน
เออ
พอเขาบอกว่าเขาเอาผลงานพลเอกประยุทธ์ออกมากันใหญ่เลยตอนนี้ โครงสร้างพื้นฐานอะไรเขาทำออกมากัน
แกไม่มีฝีมือในการทำชั่วมันก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูล
ลงเม็ดแรงแล้วค่ะ
ก็ไม่ค่อยมีข้อมูลทำชั่วเท่าไหร่ก็เลยยาก มีแต่ข้อมูลดีๆเขาก็ขนข้อมูลดีๆออกมา ยืนยันยืนยันยืนยันโอ้ยมันสู้กันไม่ได้หรอกของจริง
ฝนมาแล้วก็ฝนลินฝนลิน
ทักษิณนี่ทำชั่วเลยพูดได้ทั่วไปหมดเลย
บ่ายนี้พี่หมียุทธิยงค่ะสัมภาษณ์ท่านสองคนแล้วก็
เหรอ
ถามเรื่องน้ำท่วมบ้านลาด
เออ
ข้อมูลจากบ้านลาดไป
โอ้โห
เราส่งข้อมูลพวกข้าม
โอ้โหโถ
คุยกับเขาแขกเขาเขายินดีหรือเปล่า
พี่หมีรายการ
นี่ไงตายนี่
ไม่มันมันมันเชื่อม
ที่ที่ลงที่ ทางลัดเหรอ
ที่นิพพาน คุณขาจมมืดนกหนู
จอกเต็ด
เบื่อเด็กโบเห็นจีนเลย โอ้ย โอ้สัตว์เลย
ให้มือมือว่างๆเดี๋ยวจับ
เอวปีกกันเลย
เอาเกาะนี่นะ
คำยันคำยัน
รอเชือก
มีมันงงเลย
โอ้ยตีลังกาลงเว้ย
ไหน
เออตีลังกาลงเว้ย ปึ๊บ
ระวังมือ
<laughs>